สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล โชติช่วง เลขที่ ศูนย์สี่สอง การท่องเที่ยวและโรงแรม เซกหนึ่งค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าซิลลี่แวน โดยวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ตำบลทุ่งหว้า อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล โดยชื่อเสียงของเมืองท่าอันเก่าแก่ในตำบลทุ่งหว้าแห่งนี้ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายเนรมิตมนต์ขลัง ให้ชุมชนแห่งนี้ควรค่าแก่การมาเยือน ทั้งจากตึกรามบ้านช่องสไตล์ชิโนโปรตุกีที่สืบย้อนประวัติกลับไปตั้งแต่รัชกาลที่ห้า รวมทั้งการท่องเที่ยวเชิงโบราณคดีที่ถ้ำหินงอกหินย้อย และพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งหว้าที่รวมเอาฟอสซิลช้างสเตโกสอายุกว่าล้านแปดแสนปีมาจัดแสดง ส่วนในแง่ของการท่องเที่ยวแบบใกล้ชิดชุมชน การได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเลที่นี่ก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาด และคุณจะได้เรียนรู้การทำขนมพื้นบ้านอย่างขนมผูกรัก ขนมบุหงาบุดะ กับกลุ่มแม่บ้านของที่นี่ รวมทั้งลองใช้ชีวิตแบบชาวเล ลงไปดูชาวบ้านตากปลาเค็ม ทำกะปิ หรือจะลองเข้าสวนไปปลูกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง และกรีดยางพารา และถ้าคุณโชคดี คุณก็อาจจะได้เห็นชาวบ้านทำพิธีไหว้ผีโบ อันเป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เฉพาะในชุมชนทุ่งหว้าแห่งนี้ ต่อไปนะคะ วัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น อาคารชิโน่ เป็นอาคารที่มีความเก่าแก่ที่มีประวัติย้อนหลังไปถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศให้มีการเปลี่ยนระบบการปกครอง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้มีการจัดตั้งมณฑลไทรบุรี ประกอบด้วยเมืองไทรบุรี ปะหลิดและสตูล และได้ทรงแต่งตั้งพระยาภูมินาคภักดีไปปกครองเมืองสตูลเป็นเวลา สิบแปด ปี นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระยาภูมินาคภักดี ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในปีนังมาก่อน จึงได้สร้างเมืองสุไหงอุเปให้เป็นแหล่งปลูกพริก สร้างท่าเทียบเรือเพื่อผลิตไปขายที่ปีนัง โดยใช้เรือกลไฟแล่นติดต่อระหว่างปีนังกับสุไหงอุเป ต่อไปนะคะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาคือประเพณีผีโบ ประเพณีไหว้ผีโบ นิยามศัพท์ภาษาถิ่นใต้คำว่าโบแปลว่าหมู่ พวกประเภทไหว้ผีโบเป็นงานประเพณีที่มีความสำคัญ โดยได้สืบทอดกันมาคู่กับอำเภอทุ่งหว้าตั้งแต่อดีตในยุคแรกๆ การไหว้ผีโบได้แยกกระทำเป็นตระกูลแต่ตระกูลไป ต่อมาเมื่อแต่ตระกูลมีลูกหลานมากขึ้นจึงได้มาทำพิธีไหว้ร่วมกัน เป็นพิธีใหญ่เพียงครั้งเดียว ต่อไปกิจกรรมในชุมชนนะคะ เราก็จะมีล่องเรือคายัก เยี่ยมชมถ้ำเลสเตโกดอน ชมความงามของหินงอกหินย้อย เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งหว้า ฟอสซิลช้างสเตโกดอนอายุกว่าล้านแปดแสนปี เรียนรู้การประดิษฐ์ดอกกล้วยไม้ รองเท้านารี ขาว สตูลจากดินไทย มีการเรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมสีต่างๆจากธรรมชาติด้วยนะคะ เรียนรู้วิธีการถักสร้อยกับเชือกเทียน เย็บหมวกจากเศษผ้า เยี่ยมชมความอัศจรรย์ของพืชกินแมลงหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วยค่ะ ของชุมชนแห่งนี้อยู่ถนนตรังสตูล หมู่ แปด ตำบลทุ่งหว้า อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล และสุดท้ายนี้อยากให้ทุกๆท่านได้มาเยี่ยมชมชุมชนตำบลทุ่งหว้าแห่งนี้ และได้มาดูภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ เชื่อว่าทุกๆท่านจะมีความสุขและสนุกกับภูมิปัญญาของที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ